ค่ะเพลงต่อไปนี้นะคะจะเป็นเพลงที่สนุก กว่าเพลงที่แล้วนะคะอย่าโยกย้ายอย่างเดียวไม่ได้ค่ะต้องแบบ ต้องต้องเยอะๆเลยนะคะช่วยกันนะคะ ผู้ชายในฝันค่ะ ตั้งแต่เป็นสาวยังไง หาผู้ชายถูกใจไม่มี เมื่อคืนฝันที่น่ากลัวฝันฝันว่าพบผู้ชายยอดดี พาไปเที่ยวดูหนัง พาไปนั่งจูจี แล้วพาไปเที่ยวชมสวนเก็บดอกลำดวนส่งให้ดูสิ เสียบหูให้กับหลายคนและเสียบหลดและเสียบหลดกันห้าหกที ตกใจตื่นมาตีสี่ แหม เสียดายจัง เสียดายจัง มาให้มือหน่อยค่ะ ตีห้าไม่ถึงก็จวนคิดทบทวนเรื่องฝันฉันดี ผู้ชายอะไรน่าหยิกกระซิกกระซิกน่ารักน่าตี เพียงมาออดออดอ้อน ทำสนอมากดี วันว่าคิดอยู่ว่าว่าถ้าถูกวันลา จะทำไงดี ความคิดก็หยุดลงปั๊บอามุกมามุกมาเขาจับเขาจี ตกใจตื่นมาที่ แม่ เสียดายจัง เสียดายจัง ไปกันพ่อค่ะทุกคน ตุ้มตุ้ม ตีห้าไม่ถึงก็จวนคิดทบทวนเรื่องฝันฉันดี ผู้ชายอะไรน่าหยิกกระซิกกระซิกน่ารักน่าดี เพียงมาออดออดอ้อน ทำสนอมากดี วันว่าคิดอยู่ว่าว่าถ้าถูกลวนลามจะทำไงดี ความคิดก็หยุดลงปั๊บอามุกมักอามุกมักเขาจับเขาจี ตก ได้ซื้อมาเสียดี แม่เสียดายจัง เสียดายจัง เสียดายจังเลยขอบคุณค่ะ